สมัยผมอยู่อังกฤษ แล้วก็พระเจ้าได้ตรัสกับผมว่ามาเปิดโบสถ์ที่เชียงใหม่ผมเป็นคนพะเยา เดินทางสี่ชั่วโมงมาที่เชียงใหม่ ตอนนั้นผมไม่มีใครสนับสนุนจนถึงปัจจุบันนี้ไม่มีใครสนับสนุนจากองค์การองค์กรไหนสักบาทเดียว แต่ผมมาโดยการเชื่อฟังพระเจ้า แต่เริ่มแรกรู้ไหมผมทำอะไรเพราะผมทำงานที่อังกฤษผมได้เงินมาบางส่วน ผมซื้อขายที่ดิน ยุคนั้นขายซื้อได้ดีมาก นะซื้อตารางวาหก ห้าหกพันเจ็ดพันมาขายตารางวาสามหมื่นสี่หมื่นบาท นะครับ จะเน่งบางแห่งผมได้กำไรร้อยเท่าเลย บางทีเกินร้อยเท่าอย่างยกตัวอย่างนะผมซื้อแปดล้านผมขายได้สิบเก้าล้านสามแสนอย่างเงี้ยลองคิดดูสิได้กี่เท่านะ นะครับ โอ้เมื่อก่อนผมโดนโจมตีมากอาจารย์ อาจารย์กำพลนี่เนื้อหนังอยู่ในความบาปนะ นะครับ แต่เดี๋ยวนี้พอกลับไปย้อนตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้เขายังซอมซ่ออยู่เลยอาจารย์ นะผมโบสถ์ผมไม่เป็นหนี้ผู้ใดบ้านผมไม่เป็นหนี้ผู้ใดลูกของผมจบโรงเรียนนานาชาติจบถึงเมืองนอกผมไม่เป็นหนี้ผู้ใดเลยนอกจากความรัก ถ้าคุณดำเนินชีวิตในพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณจะก้าวข้ามวิญญาณของศาสนาเอเมน เพราะพระองค์จะประทับตราให้กับคุณ นะครับคุณจะดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อเขามองมาที่คุณว่าว้าวนี่คือลูกของพระเจ้าฉันอยากเป็นลูกของพระเจ้าเหลือเกิน ไม่ใช่เข้ามาว้าวไม่อยากไปเลย เพราะคริสเตียนสงสารน่าสงสารเหลือเกิน บอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่อยู่อย่างซอมซ่อ ฉันขอพระเจ้าช่วยเรา เราเป็นลูกของพระเจ้า